นะคะ อย่าพัดลมเข้าไปในจมูก นะคะ อย่าพัดย้อนขึ้น อันนี้คือเป็นลมหน้าแดงเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้ ถ้าเป็นลมหน้าซีดนะคะ ชีพจรก็จะเร็วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเบา เต้นเร็วแต่เบานะคะ ส่วนใหญ่เป็นลมหน้าซีดจะหมดสติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจในเรื่องของฟันปลอม เหล็ก ที่เขาใส่ดัดฟันนะคะ หรือว่าเด็กๆมากๆก็จะเคี้ยวหมากฝรั่งเหล่านี้นะคะ เอาออกให้หมดก่อน เพราะว่าไม่งั้นอาจจะไปปิดหลอดลมหมดสติได้นะคะ วิธีการปฐมพยาบาลอันนี้ก็คือให้นอนราบนะคะ นอนราบเพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยง สมองหรือส่วนต่างๆได้ดีที่สุด แล้วก็ ให้แอมโมเนียได้ ให้อากาศไหลเวียนให้สะดวก แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ปลดตะขอเสื้อชั้นใน หรือถ้าเป็นการแต่งกายที่รัดกุมแน่นเราก็ขยายเครื่องแต่งกายนะคะ เช่นเข็มขัด หรือว่าหลายส่วนที่สามารถขยายได้นะคะ อันนี้คือเป็นลมหน้าซีด ส่วนเป็นลมหน้าเขียวนะ อาจจะโดนเตะฟุตบอลอัดวิ่งชน เด็กวิ่งชน หน้าเขียวทศกัณฐ์ใช่ไหมคะ อันนี้ อวัยวะภายในเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดการเกร็งนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลง่ายๆ นอกจากดูเรื่องของสิ่งแปลกปลอมที่ พูดไปเมื่อกี้แล้วก็คือล้วงไปที่คอนะคะ ให้ระบายให้ออกให้อาเจียนนะคะ หรือว่าให้มันลมได้ระบายออกมา เพื่อที่ให้ร่างกายที่เกร็งอยู่เนี่ยมันได้ขยาย ตรงนี้ก็จะช่วยได้เบื้องต้น แต่สำคัญที่สุดก็คือเรามีความรู้เท่าไหร่ ก็ทำในส่วนที่เรามีความรู้ความสามารถ เราอย่าทำเกินนะคะ เราก็ปรึกษาผู้รู้หรือคนที่รู้ หรือส่งสถานพยาบาลเขาก็จะปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นลมนะคะ เชิญส่วนที่2ค่ะอาจารย์
ส่วนที่สองก็คือการปฐมพยาบาลโดยใช้ผ้าสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอาจจะเป็นหัวแตกนิดนึง หรือว่าเข่าถลอกวิ่งล้มหรือว่าแขนเดาะนะคะ เราต้องประคองแขน ฉะนั้นในที่นี้เราก็จะสาธิตแค่2อย่างนะคะ ส่วนที่เหลืองั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็คงได้ศึกษา สมมติว่าเด็กเนี่ยจะเป็นมากที่สุดนะก็คือในกรณีที่ชอบวิ่งแล้วหกล้มใช่ไหมคะอาจารย์ก็เชียร์ตรงนี้นิดนึงถ้าเป็นที่เข่าเอาเข่าก่อนนะ เอาเข่าก่อน ถ้าในกรณีที่เป็น
เป็นธรรมดาของคนสวย
วิ่งปั๊บแล้วมันเป็นแผลที่ตรงข้างล่างเนี่ยใต้เข่าตรงนี้ใช่ไหมคะวิ่งปั๊บตลอดใต้เข่าเนี่ยทำอย่างไร มีผ้าสามเหลี่ยม อาจารย์ก็พับผ้าสามเหลี่ยมเนี่ยพับนะคะ ไว้สำหรับตรงนี้คือตัวซับเลือดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาผ้าเนี่ยเอามือนี้ช่วยจับสามเหลี่ยมข้างบนจับผ้านี้ แล้วก็เอาตัวเนี้ยทาบไปที่แผล ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราผูกตรงนี้เลย มันจะกดแผลใช่ไหมคะ เราก็มาผูกเหนือเข่าซะ แล้วเราก็ผูกด้วยเงื่อนอะไรคะ เงื่อนที่ลอด ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา แล้วหลังจากนั้นก็เก็บผ้านี้ให้เรียบร้อย มันก็จะมองเรียบร้อยนะคะ มันไม่โดนเชื้อโรคไม่โดนอะไรด้วยฝุ่นก็ไม่เข้าด้วย ถ้าในกรณีที่เป็นหกล้มแล้วเป็นด้านบนเป็นเหนือเข่า เราก็เปลี่ยนซะเอานี่มาทาบบนเข่าซะ
คือความหนาซับเลือด
นะคะ แล้วเราก็มาผูกข้างล่างเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็พับขึ้นมานะคะ นี่ในกรณีที่ บาดเจ็บนะทีนี้ถ้าไอ้กรณีที่แขนสองอย่างพอแขนเราต้องการประคองแขนไว้ทำไงคะถ้าเป็นแขน
หนักแล้วเนี่ยตอนนี้
ไหนก็แล้วแต่ให้เอาตรงสามเหลี่ยมเนี่ยไปที่แขนนั้นอย่างเช่นบอกเป็นแขนด้านซ้ายนะคะเราก็พาดผ้าเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยไปที่ด้านซ้ายนี่นะคะแล้วเราประคองแขนสมมติแขนนี้ประคองมาแนวแขนนะแล้วเราเอาไปข้างนี้พาดขึ้นไป แล้วก็ผูกข้างหลังด้วยเงื่อน
เป็นลางข้าวหมู ลางข้าวหมู
ที่รอดแล้วตรงนี้เราก็เก็บพับให้เรียบร้อยเห็นไหมคะอันนี้เราก็จะสามารถที่จะปฐมพยาบาลถ้าเป็นแขนขวา
โหหมดเลยขาข้างแขนสองข้าง
ก็เอาสามเหลี่ยม เนี่ยพาดไปเนี่ยพาดธรรมดาเนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็เอาประคองแขนอันนี้ก็พาดมาแล้วแค่นี้เห็นไหมคะนี่ก็เก็บอันนี้สองอย่างนะคะอ่ะให้ทดสอบโดยเชิญเอาผ้าสามเหลี่ยมให้ค่ะสองคนจับคู่
ฮัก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 
สองคนจับคู่